สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาทดสอบต้นแบบค่ะ และชื่อโครงการของเราก็คือจัดการการแซงคิวนะคะ โดยระบบที่เราจะเลือกมาใช้ก็คือ จัดระบบคิวให้ชัดเจน โดยใช้เทคโนโลยีระบบคิวอัตโนมัติค่ะ ซึ่งมี 2 แบบด้วยกันค่ะ แบบที่ 1 นะคะ เป็น QR code ที่แปะไว้หน้าเพจค่ะ ซึ่งดีต่อ กลุ่มลูกค้าที่ไม่ต้องการมาต่อคิว ไม่ต้องการมารออาหารนานค่ะ แบบที่ 2 จะเป็น QR code ที่หน้าร้านนะคะ ก็คือจะสแกน QR code เข้าไป เพื่อสั่งเมนูอาหารค่ะ ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องกลัวการแซงคิวค่ะ นี่คือผู้ทดสอบต้นแบบของเรานะคะ
ใช่ค่ะ คือว่าหนูเป็นคนชอบโดนแซงคิวแล้วก็ไม่กล้าไปต่อแถว แบบเป็นคนขี้อายไม่กล้าพูด พูดน้อย
โดยเรามีวิธีจัดการดังนี้ค่ะ โดยจะให้ลูกค้าสแกน QR code ที่อยู่ในหน้าร้าน หรือว่าอยู่ในเพจของทางร้านค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปนะคะ โทรศัพท์ของกลุ่มลูกค้าก็จะขึ้นในหน้านี้ค่ะ เพื่อสั่งอาหาร และขั้นตอนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการชำระเงินค่ะ แค่นี้นะคะ กลุ่มของลูกค้าก็ไม่ต้องต่อคิว ไม่ต้องรอคิวนาน เราสามารถรอที่ห้องหรือว่าจะนั่งรอก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ